สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Jin HoNo อยู่ในเกม SummonersWar Sky Arena วันนี้มากับหน้าตารีวิวนะครับผมเป็นคิวของน้องชิโวหรือว่าน้องนกแก้วธาตุไฟ เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวนกแก้วธาตุไฟนี้สามารถไปคอนเทนต์ไหนได้บ้าง ใส่ rune ประมาณไหนไปกับทีมประมาณไหน ข้อดีข้อเสียของเขามีประมาณไหน เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้มีคำตอบนะครับผมก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอฝากก่อนแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมมาครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเพื่อนๆมาดูที่ข้อมูลของน้องชิวูหรือว่านกแก้วธาตุน้ำกันก่อนเลยนะครับผม น้องเป็นสาย เอช พี นะครับผม เอช พี ค่อนข้างสูงเลย หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับส่วน Attack ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับผม เจ็ดร้อยแปดสิบ เป็นสาย เอช พี ที่มี Attack เยอะมากนะครับส่วนต่อมาเป็น Defense ที่อยู่กลางๆนะครับผมแล้วก็ Speed ค่อนข้างสูง หนึ่งร้อยสาม นะครับตัวนี้ยืนถึงได้ทำ damage ได้นะครับผมทำในเรื่องของการเปิดก่อนได้ด้วยนะครับมาดูในเรื่องของตัว skill น้องกันบ้างนะครับผม skill แรกก็ไม่มีอะไรมากโจมตีศัตรูเป้าเดี่ยวทำให้ศัตรูติดลับเป็นเวลาสอง turn นะครับผมบอกเลยว่า skill นี้คล้ายๆกับนกแก้วธาตุลมเลยนะครับผมบอกเลยว่าติดยากแต่ถ้าติดนี้คือป่วนมากๆนะครับผมอืมหลับศัตรูสอง turn ทำให้ขัดศัตรูได้เป็นเวลาสอง turn และตัวนี้บอกเลยว่าต้องทำแม่นยำเยอะๆด้วยนะครับผมเปอร์เซ็นต์ในการหลับของ skill แรกก็จะเยอะกว่า นกแก้วธาตุลมนะครับผมอืม ส่วนต่อมา skill สองนะผม skill นี้จะทำการโจมตีศัตรูเป้าเดี่ยวเหมือนกันโจมตีศัตรูทั้งหมดสองครั้งมีโอกาสที่จะปลดล็อกเอฟเฟกต์เสริมของศัตรูออกหนึ่งอันแล้วก็มีโอกาสอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บล็อกไม่ให้ศัตรูได้รับ buff ฟ้านะครับผมอืมก็ถือว่าเป็น skill ที่ดีมากนะครับแล้วก็ปรับในเรื่องของสมดุล skill มาด้วยนะครับผม skill นี้จะทำการติด critical เสมอด้วยนะครับเป็น damage ได้ด้วยนะครับผมเป็นตัวป่วนเป็นตัวเปิดอะไรแบบนี้ได้เลยนะครับ ส่วนต่อมา skill สามนะครับผม skill signature เขาเลย skill นี้จะทำการโจมตีศัตรูทั้งหมดเพื่อทำการลบ buff เสริมของศัตรูออกและทำการลดเกจของศัตรูด้วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะเพิ่มโอกาสติดฉลับเป็นเวลาสอง turn ด้วยการโจมตีนี้จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นตามความเร็วของเราด้วยนะครับผมผมบอกเลยว่าใครที่ทำเป็นสาย damage อะ ตัวนกแก้วธาตุไฟโคตรแรงนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น skill สามเอย skill สองเอยผมบอกแล้วแรงจัดๆแต่ rune ต้องถึงนะครับผมถ้าใครเล่นเป็นสาย damage จริงๆจริงๆมันก็ไว้เปิดก่อนอะไรประมาณนี้แหละทุกคนอืม ส่วนมากนะส่วนมากจะไว้เปิดก่อนแต่ว่ามันมีบางทีมที่น้องเล่นเป็นสาย damage ก็มีเหมือนกันนะครับผมส่วนเรื่องของตัว rune นะครับผมตัว rune ที่ผมแนะนำเลยก็จะเป็นในเรื่องของ Swift Broken หรือ Swift Will ก็ได้นะครับจริงๆผสมปนเปกันได้หมดเลยนะครับผมแต่ที่สำคัญคือ rune Swift นะครับ ช่อง สอง ก็เป็น speed ไปเลยช่อง สี่ แล้วแต่นะครับผมแล้วแต่ rune ของแต่ละคนเลยบางคนเล่นเป็นสาย cri rate cri dam บางคนเล่นเป็นสาย Attack บางคนเล่นเป็นสาย เอช พี ก็แล้วแต่เลยนะครับผมส่วนช่อง หก อันนี้ก็แล้วแต่ของแต่ละคนเหมือนกันบางคนก็เล่นเป็น Attack เอยบางคนก็เล่นเป็น เอช พี บางคนก็เล่นเป็นแม่นยำแล้วแต่ rune ของแต่ละคนที่ speed มันถึงนะครับผมอืมส่วนต่อมาออฟรองต่างๆนะครับผมที่ตัวนี้ต้องการก็น่าจะเป็นในเรื่องของ speed แม่นยำ เอช พี Attack ถ้าใครเล่นเป็นสาย cri rate cri dam ก็เติมเพิ่มเติมใน cri rate cri dam ลงไปด้วยนะครับผมแต่ rune ต้องถึงนะทุกคน rune ไม่ถึงนี่ง่อยมากนะครับผมผมบอกเลยว่าแม่นร้อยยังไงก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะดูดในเรื่องของตัว buff ไม่ติดเหมือนกันก็มีนะครับผมอืมเพราะฉะนั้นใช้น้องระวังระวังด้วยก็จะดีมากนะครับส่วนเรื่องของตัว Artifact นะครับผม Artifact ทางซ้ายมือก็เน้นในเรื่องของอ่า damage เพิ่มเติมจาก speed เลยก็ได้นะครับผมทำให้ skill สองมันแรงขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรือว่าจะกันธาตุน้ำก็ได้นะแล้วแต่แต่ว่าผมคิดว่ามันเป็นตัวเปิดก่อนอะยังไงธาตุน้ำถ้าจะโจมตีก็คงโจมตีใน turn สองหรือ turn สามแล้วตัวนี้เป็นตัวที่ต้องเปิดก่อนเพราะฉะนั้น Artifact ทางซ้ายมือผมแนะนำเป็น damage เพิ่มเติมจาก speed จะดูดีกว่านะครับผมอืมส่วนทางขวามือก็ใช้ในเรื่องของแม่นยำ skill สามบวกเข้าไปอีกก็ได้นะครับใครที่ทำแม่นยำสักประมาณ แปดสิบห้า บวก Artifact เข้าไปสักประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมหรือใครจะใส่ในเรื่องของ skill สอง cri dam ก็ได้นะครับใครที่เล่นเป็นสาย damage จ๋าๆเนาะก็สามารถเอาไปเล่นได้นะครับผมส่วนเรื่องของบวกหลังนะครับผมบวกหลังถ้าใครที่เล่นเป็นสาย stack แล้วก็เปิดก่อนนะครับก็เน้นในเรื่องของ เอช พี สองหมื่น บวกบวกแล้วก็ Attack อยู่สักประมาณ สี่ร้อย ห้าร้อย กำลังดีนะครับผม Defense อยู่สักประมาณ สี่ร้อย ห้าร้อย ส่วน speed เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้นะครับผมใครที่เล่นเป็น สองร้อย บวกบวกก็ถือว่าโชคดีไปยืนประมาณ สอง ทอง สาม ทองน่าจะไหวอยู่นะครับผมอืมแต่ใครที่จะไปมิ้นเลยผมแนะนำเป็น สองร้อยสิบ ถึง สองร้อยยี่สิบ อ่ะตอนนี้คือ speed เขาพุ่งสูงมากบางทีผมก็รู้สึกว่าแพ้ rune speed เขาเหมือนกันนะครับผมอืมส่วนต่อมาที่สำคัญเลยก็น่าจะเป็นในเรื่องของแม่นยำนะครับแม่นยำควร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมหรือว่า แปดสิบห้า บวกแฟตตามที่ผมบอกเลยข้างต้นนะครับใครที่เล่นเป็นสาย cri rate cri dam นะครับผมก็เน้นในเรื่องของ cri dam เยอะๆไว้ก็ได้ถ้าสมมุติว่าอยากจะใช้ในเรื่องของ skill สองเป็นสาย damage ไปเลยนะครับแต่ถ้าใครอยากเล่น skill สามไปด้วยนะครับผมก็มี cri rate ขึ้นมาหน่อยสักประมาณ ห้าสิบหกสิบ กำลังดีนะครับผมอืมถือว่าได้วัดดวงในเรื่องของการติด cri ไอ้พวกธาตุลมอะไรแบบนี้ซะมากกว่านะครับเดี๋ยวมาดูคนอื่นเขาเล่นกันบ้างดีกว่านะครับผมส่วนมากก็จะเป็นทีมแบบเน้นบุกเน้นเปิดก่อนเน้นขัด turn อะไรแบบนี้ซะมากกว่านะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่สามารถ draft สี่ draft ห้าได้เหมือนกันนะครับผมแต่ถ้า draft แรกๆมันก็จะโดนดักในเรื่องของตัวผู้กันน้ำกับแวมไฟด้วยเหมือนกันนะครับแต่แวมไฟหลังๆไม่ค่อยน่ากลัวละ อันนี้วางระเบิดไม่ติดนะครับผม แล้วก็ทำการล้าง buff ไม่ติดด้วย ถือว่าแย่นะฮะ รอบนี้แพ้ในเรื่องของตัววัด speed ด้วยนะครับผม แต่ turn หน้าน่าจะกลับมานะครับ โบะ stun ไปนะครับผม แล้วก็ทำการดูดเรียบร้อย เคียวเข้า turn ต่อเนื่องนะครับผม แล้วก็น่าจะฟันไปที่ Oracle จบเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ทำการดูดเกจลบ buff นะครับผม แต่ไม่มี buff ให้ลบนะฮะ เมื่อกี้คือแรงมาก มีเปิดเกาะด้วยนะทุกคน ถือว่าโคตรแรงนะครับผม แล้วก็จินเขาก็แรงเหมือนกัน จริงๆ จินเขาแรงมาก โบ๊ะเข้าไป แล้วก็ทำการฮิล ยักษ์นี้ก็ถือว่าดีอยู่พอสมควรเลยนะครับผม รอบนี้รู้สึกว่าชนะเพราะดวงนะครับ ถ้าสมมติว่า Oracle เขา stun ติดทุกตัวก็น่าจะเป็นเกมฝั่งตรงข้ามมากกว่านะครับ มาดูกันอีกสักคนดีกว่านะครับผม ทีมนี้ก็จะเป็นทีมสาย speed เหมือนเดิมนะครับ จริงๆน้องนกแก้วธาตุไฟเป็นสาย speed อยู่แล้วแหละทุกคน ยังไงก็ต้องไปกับทีม speed ทีม ซี ซี ตามหลังอะไรประมาณนี้นะครับผม อืม ปุ๊บมาถึงนะครับ ลบ buff โป๊ะมีตัวหนึ่งลดเกรดไม่ได้นะครับผม แล้วก็ทำการลบ buff ไป แต่ว่าไม่ติดในเรื่องของ ban skill กับติดในเรื่องของบล็อกนะครับผม เรียบร้อยแบบนี้เปิดเกาะสวยๆ แล้วก็ทำการรี cooldown อันนี้คือฝั่งตรงข้ามแพ้ speed นะครับ ถ้าสมมุติว่าเล่นแข่ง speed กันแบบนี้ ยังไงนกแก้วธาตุไฟก็ชนะอยู่ดีนะครับ โอเคครับผมเรามาสรุปตัวชิอูหรือว่านกแก้วธาตุไฟกันดีกว่านะครับผมตัวนี้ผมบอกเลยว่าเก่งในเรื่องของการเปิดก่อนนะครับ แล้วก็ปรับสมดุล skill สองมาได้ดูดีมากเป็นตัว damage ได้ด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่าเป็นตัวแค่ลบ buff เปิดเกมเฉยๆนะครับผมส่วนมากตัวลบ buff เปิดเกมอ่ะหลังๆ turn สอง turn สามไปอ่ะมันจะไม่ค่อยมีผลอะไรเท่าไหร่ แต่ว่าตัวนี้ปรับในเรื่องของ skill สองเข้ามาถือว่ามีผลมากนะครับผมเป็นตัว damage ตัวหนึ่งได้เลย แล้วก็ skill แรกของเขานะครับผมมีเปอร์เซ็นต์ติดเยอะกว่าธาตุอื่นๆของตัวน้องเขานะครับผมอืมเพราะว่าตัวนี้เน้นในเรื่องของแม่นยำร้อยเนาะบางทีก็แม่นยำเยอะๆอะไรแบบนี้นะครับผมตัวนี้ก็เลยมีเปอร์เซ็นต์ในการที่จะ skill หนึ่งติดหลับมากกว่าเพื่อนนะครับผมอืมตัวนี้สามารถไปได้ทั้ง Siege War Guild War Arena RTA เลยนะครับผมส่วนมาก Arena ผมก็ไว้ใช้แบบว่าทีมศาสตร์อะไรแบบนี้ซะมากกว่านะครับเป็นพวกมังกรไฟศาสตร์ไปกับคู่กับตัวนี้อะไรแบบนี้ถือว่าเป็นตัวที่โคตรดีนะครับผมอืมส่วนตัวน้องเขานะครับตัวที่น้องกลัวที่สุดก็น่าจะเป็นพวกแวมไฟแล้วก็ตัวที่เป็นธาตุน้ำลบ buff ไม่ติดอะไรแบบนี้นี่คือข้อเสียของน้องเขาเลยนะครับผมเปอร์เซ็นต์ในการลบ buff เขายากมากนะทุกคนบางทีผมแม่นร้อยแต่ไปเจอกับต้านทานน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยบางทีลบ buff ไม่ติดก็มีนะครับผมลบ buff ลดเกรดไม่ติดแบบนี้ก็ทำให้ทีมแบบว่า เข้า turn ไม่ทันเอยเสริม damage ไม่ได้เอยอะไรแบบนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ต้องใช้ระวังระวังนิดนึงนะครับในเรื่องของตัว rune ก็ทำยากเหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อเสียของเขาเหมือนกันนะครับก็ลองใช้กันดูได้นะครับผมเป็นดับสี่ดับห้าถ้าสมมุติว่าเอาไปเล่นใน RTA นะครับอืมแต่ถ้าดับแรกๆเลยคุณจะเจอสาย speed ล้วนๆไม่ก็เจอแวมไฟอะไรประมาณนี้นะครับผมอันนี้น่ากลัวนะครับเพราะฉะนั้นระวังระวังไว้ก็ดีนะครับโอเคครับผมคลิปวิดีโอนี้ประมาณนี้แล้วกันใครชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมอยากจะให้ผมรีวิวตัวไหนคอมเมนต์บอกด้านล่างได้เลยหรืออยากจะให้ผมทำคอนเทนต์แบบไหนก็คอมเมนต์บอกด้านล่างได้เลยนะครับผมผมจะเอาทุกอย่างมาปรับปรุงใช้แล้วก็ทำให้ช่องมันดีขึ้นนะครับเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมคลิปนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ผีรอบเตียงครับทุกคนบ๊ายบายครับผม
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just.